เป็นไงฟังปัญหาชีวิต พากันคิดอยากมาเกิดอีกอยู่บ่ บ่แล้วว่าซั่น คือสิดีแท้วะ <laughs> ทางคณะศิษย์ทางกรุงเทพฯ เพิ่นก็เอาใจใส่ คณะศิษย์วัดบ่อชะเนง วัดภาษีเจริญ ผู้ใดใกล้ผู้ใดก็พากันเบิ่งพากันแยงกัน อันนี้ยังว่าเป็นหน้าที่ เป็นสิ่งที่น่าดีอกดีใจ ที่พระสงฆ์ยังประพฤติปฏิบัติตามพระวินัย พุทธเจ้าตรัสไว้เป็นหลักปฏิบัติ เวลาพระบ่อยู่ดีสำบาย พระป่วยเณรป่วย ที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาป่วยก็ตาม ครูบาอาจารย์ป่วยก็ตาม เพิ่นให้เบิ่งให้แยงกัน ถิ่มกันบ่ได้เด้ คันปล่อยปละละเลยปรับอาบัติด้วย ลูกศิษย์ป่วยอาจารย์ไม่ดูแล ปรับอาบัติอาจารย์ อาจารย์มีโทษ ถ้าอาจารย์ป่วยลูกศิษย์ไม่เหลียวแลก็ปรับโทษด้วย ว่าไงว่าปรับอาบัติ ปรับอาบัติไว้ มีโทษ เพราะว่าพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสไว้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลาย เป็นผู้มีศรัทธาออกบวชจากเรือน ไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือน พวกเธอทั้งหลายไม่มีพ่อ ไม่มีแม่ หมายถึงว่าออกจากเฮือนแล้วนะ บ่มีพ่อ บ่มีแม่ เวลาไม่อยู่ดีสบาย เกิดอาพาธมานั่น พวกเธอทั้งหลายจงดูแลกันนะ จงดูแลกัน อันนี้เป็นคำสั่งของพ่อ เรียกว่าคำสั่งของพ่อ อันนี้เป็นคำสั่งของสมเด็จพ่อ ที่ตรัสไว้ ที่ปล่อยปละละเลยบ่ได้ ตัวนี้แหละเป็นสิ่งที่สำคัญญาติโยมทั้งหลาย พระสงฆ์สามเณรบวชเข้ามาในบวรพุทธศาสนา ก็ได้รับสวัสดิการจากทางรัฐบาล รัฐบาลเพิ่นให้สวัสดิการพระสงฆ์สามเณร คันนั่งรถรัฐบาลก็เสียดอกเครื่องค่าว่าซั่นเถาะ หรือคันผู้มีหน้าที่ภาระการงานอย่างหลวงพ่อ ตั้งแต่สมเด็จพระสังฆราชลงมาว่าซั่น ฮอดพระมหาเปรียญนี่ สามารถที่ไปภารกิจพระศาสนานี่ไปฟรีมาฟรีในรถไฟกัน เพิ่นให้ความสะดวกถวายความอุปถัมภ์อุปัฏฐาก คันเข้าโรงพยาบาล ของรัฐนี่ก็บ่ได้เสีย เพิ่นถวายสวัสดิการแก่พระสงฆ์สามเณร แก่สมณะชีพราหมณ์ บ้านใดเมืองใดก็ตาม ยังให้ความเคารพ ให้ความนับถือ ให้ความสะดวก ถวายความอุปถัมภ์อุปัฏฐากแด่พระสงฆ์สามเณรหรือแก่สมณะอยู่บ้านนั้นเมืองนั้น ถือว่าเจริญด้วยธรรม มีธรรมคุ้มครองจิตใจ มีธรรมะประจำจิตประจำใจ บ้านนั้นเมืองนั้นก็สิอยู่เย็นเป็นสุข สงบร่มเย็น เกิดจากว่าสมณพราหมณ์เพิ่นทำหน้าที่ของเพิ่นคือแนะนำพร่ำสอน ชี้แนะแนวทางของการประพฤติปฏิบัติ ให้ประพฤติปฏิบัติให้มันถูกต้อง แล้วก็จะเกิดความสงบร่มเย็นแก่สังคม เพราะฉะนั้นจึงเป็นสิ่งที่น่าดีอกดีใจ ทางคณะศิษย์เพิ่นดูแล เพิ่นเบิ่งเพิ่นแยงกัน บ่คือบางบ่อน บางบ่อนนี่ลำบากเด้พระ อาตมาเนี่ยเคยอยู่ทางบ้านเกิดก็เคยอยู่มาว่าซั่นเถาะ เวลาพระป่วยนี่ พระบ่อยู่ดีสำบายนี่ ส่วนมากแล้วก็ถิ่มให้แต่พ่อ ถิ่มให้โยมพ่อ ถิ่มให้โยมแม่ ถิ่มให้ญาติๆ เป็นผู้เบิ่งเป็นผู้แยง ส่วนพระสงฆ์สามเณรอยู่ในวัดบ่เอาใจใส่ บ่เอาเป็นภาระ อันนี้หลายเด้ หลายว่าซั่นเถาะ นี่แถวอำเภอเฮานี่ก็บางวัดนี่ก็ยังมีอยู่เด้ อย่างเห็นพระเห็นเณรป่วยนี่มีแต่ญาติ ส่วนพระอยู่ในวัดนั่นบ่ได้มาเฝ้าก็มีเด้ จั่งว่าหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดเพิ่นป่วยช่วงแรก เพิ่นไปอยู่วัดมหันตพารามกับหลวงพ่อแสวง พระครูพิพัฒน์สารธรรมวัดมหันต์นะ เพิ่นไปผู้เดียวนะ อยู่ผู้เดียว ขนาดป่วยจนโตดำโตเหลืองนะ ยังอยู่ผู้เดียว ช่วงหลังมาเพิ่นจั่งจัดกันไปเฝ้า อันนี้มันถือว่าบ่เอาภาระธุระว่าซั่นเถาะ อันนี้จะว่าอยากบอกญาติโยมทั้งหลายฟัง พระสงฆ์สามเณรสิบ่แก่นวัดแก่นวาเนี่ย อยู่วัดอยู่วาบ่ค่อยได้นั่น หลวงปู่หลวงตาบวชเข้ามาแล้ว อยู่วัดบ่ค่อยได้ อันนี้แหละสาเหตุอันหนึ่งเด้อ ญาติโยมพากันจื่อไว้จำไว้ว่าซั่นเถาะ อาตมาอยู่นำหลวงปู่มาเนี่ย บัดสุดท้ายน่ะเพิ่นจ่ม บ่แม่นแนวอื่นนี่ บ่แม่นแนวอื่น เป็นหยังหลวงปู่คือสิกนะ โอ้ย มันน่าคิด หลวงปู่เพิ่นว่า เวลาเจ็บเป็นเอ็นอุ่นมา บ่มีไผเบิ่งไผแยง มีแต่ลูกคือเก่า ญาติโยมทางอื่นก็บ่เบิ่งบ่แยง เพิ่น <coughs> อยู่ในวัดเดียวกันก็บ่ได้ค่อยเอาใจใส่ว่าซั่นเถาะ เว้าง่ายๆ บ่มีกำลังใจ คันป่วยปั๊บแล้วก็เงินทองอิหยังต่างๆ ก็มีแต่เงินเจ้าของ นอกจากเงินเจ้าของก็คือเงินลูกเงินเต้า เงินลูกแน่ เงินเจ้าของแน่ว่าซั่นเถาะ คันบ่มีเงินเจ้าของ บ่มีเงินลูกบัดนี้ ก็เลยสิตายซื่อๆ ว่าเพิ่นว่า บ่ได้รับความอบอุ่นทางจิตใจว่าซั่นเถาะ จั่งว่าอยู่นำ อยู่บ่ค่อยได้ นี่บางบ่อนเป็นจั่งซี้อีหลีญาติโยม จั่งว่าการอุปถัมภ์อุปัฏฐากพระสงฆ์สามเณร บางบ่อนญาติโยมมันก็สะออนออนซอนแต่ยามเพิ่นอยู่ดีสำบาย เวลาพระหลวงปู่ก็ดี ครูบาอาจารย์เพิ่นอยู่ดีสำบายนี่ โอ้ย สะออนออนซอน บัดยามเพิ่นป่วยมาโลดๆ เซาสะออนก็มี เซาสะออน เซาออนซอน บ่ค่อยเอาใจใส่ว่าซั่นเถาะ สรุปง่ายๆ แต่ว่าคันบ่อนใดก็ตาม คันเป็นลักษณะจั่งซี้นั่น บ่ค่อยมีผู้อยากอยู่ดอก บ่ค่อยมีผู้อยากอยู่ อยู่ เว้าง่ายๆ ว่ามันเพิ่งเป็นเพิ่งตายกันบ่ได้ คันเพิ่งเป็นเพิ่งตายกันบ่ได้นี่ จักสิอยู่เพื่อประโยชน์อิหยังจั่งซี้นะ จั่งว่าสามีภรรยาผัวเมียเนี่ย เป็นหยังจั่งอดจั่งทนอยู่นำกัน ก็ย้อนนี่เด้ เวลาอยู่บ่อยู่ดีมีแฮง เจ็บเป็นเอ็นอุ่นสิได้เบิ่งได้แยงกัน อันนี้คือความที่พวกเฮาทั้งหลายที่ให้ทำความเข้าใจว่าซั่นเถาะ คนเฮาคันเพิ่งเป็นเพิ่งตายกันบ่ได้แล้ว อยู่นำกันแบบจืดอีหลีนะ อยู่นำกันแบบ ถึงว่าสิอยู่เฮือนเดียวกัน ก็คืออยู่คนละบ่อนนี่อีหลี ความคุ้นเคย ความเอื้อเฟื้อ ความปองดองสามัคคีกันนี่ ก็สิบ่มีว่าซั่นเถาะ อยู่นำกันก็พออยู่ส่ำซาซื่อๆ พอส่ำซาตาย สิเกิดความอบอุ่นทางจิตใจบ่มี เพราะฉะนั้นเวลาเจ็บเป็นเอ็นอุ่นมาส่วนมากละคิดฮอดแต่พ่อ คิดฮอดแต่แม่ เป็นแนวนั้นเด้ แต่คราวอยู่วัดบ่อชะเนงกับหลวงพ่อเจ้าคุณก็คือกัน เณรน้อยป่วยมาแต่ละเทื่อนี่ เข้าไปเยี่ยมลูบหัวให้เนี่ย น้ำตาไหล คันถามแล้ว เป็นหยังจั่งไห้ล่ะ คิดฮอดบ้าน เจ็บป่วยมาแต่ละเทื่อนี่คิดฮอดบ้าน เป็นหยังจั่งคิดฮอดบ้านน่ะ อยากได้รับความอบอุ่น อยากไปหาพ่อ อยากไปหาแม่ บ่แม่นแนวอื่น จั่งว่าเบิ่งคนคู่มื้อนี่แหละว่า คันเจ็บป่วยมาอิหยังต่างๆ นี่ ส่วนมากละคิดฮอดพ่อ คิดฮอดแม่ บางคนนี่ เขาเจ้ามาเว้าให้ฟังนะ ช่วงลงทะเลนี่ ยามอยู่ดีมีแฮงบ่คิดเด้ เห็นหน้าพ่อหน้าแม่นะ คิดพ้อตั้งแต่แม่โขง คิดพ้อแต่แม่เล้า แม่โลม เข้าคลับเข้าบาร์ว่าซั่นเถาะ บ่คิดพ้อหน้าพ่อหน้าแม่นะ ช่วงพายุเก๋บัดนี้ มันพัดเอาเฮือล่มลงบัดนี้ บ่คิดพ้ออันอื่น เห็นแต่หน้าพ่อหน้าแม่อันลอยทะเลอยู่ก็ดี โอ้ย จะแม่นโพดแม่นโพยคนก็ดี ใกล้สิตายแล้ว บ่มีหม่องเพิ่งว่าทุกข์อีหลีว่าซั่นเถาะ จั่งคิดพ้อพ่อคิดพ้อแม่ นึกถึงคุณของพ่อของแม่ สาธุ สาธุ ให้ผู้ข้าม่อมคุณของพ่อของแม่ให้ค้ำให้ชู นึกถึงคุณพระรัตนตรัย พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นแนวนั้นก็มีเด้ คันได้รับความทุกข์แล้วส่วนมากแล้วคนจะคิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่ นี่เป็นแนวนั้น เจ็บป่วยก็คือกัน ขนาดอยู่นำเมียยังบ่คักคืออยู่นำพ่อนำแม่เด้ อยู่นำผัวนี่ก็ยังบ่คักคือพ่อคือแม่เด้ บางคนมันปานนั้นอีหลีว่าซั่นเถาะ ความผูกพันทางจิตทางใจ ความอบอุ่น เพราะว่าจั่งใดจั่งใดพ่อแม่ก็บ่เคยถิ่มลูก เลี้ยงมาตั้งแต่น้อยว่าซั่นเถาะ จนใหญ่กล้าหน้าบานขึ้นมา ก็ยังเลี้ยงมาคือเก่า เวลาทุกข์ยากปากหมองอิหยังต่างๆ ไปหาพ่อหาแม่ พ่อแม่มีแต่เมตตาสงสาร ลางเทื่อเฮ็ดให้พ่อแม่จนว่า คันแม่นคือผู้อื่นเขาก็สิบ่เหลียวเบิ่งหน้า บอกบ่ฟังความ เว้ายาก สอนยาก บัดถ้าสิตายมาอีหลีบัดนี้ คิดพ้อแต่พ่อกับแม่ บัดถ้าไปหาพ่อหาแม่แล้วมีแต่น้ำคำอันอ่อนโยน น้ำคำอันอ่อนหวาน น้ำคำที่ปลอบจิตปลอบใจของลูกของเต้า อันนี้คือหัวอกหรือดวงจิตดวงใจของผู้เป็นพ่อเป็นแม่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้อื่นนี่ก็บ่คือพ่อคือแม่ เวลาเจ็บเป็นเอ็นอุ่น เวลาบ่อยู่ดีสบาย คิดพ้อหน้าพ่อ คิดพ้อหน้าแม่ คันพ่อแม่มาเยี่ยมนี่ โอ้ย จะแม่นดีอกดีใจ คือกับแม่ออกบางคนเพิ่นออกลูก เห็นหน้าผัวนี่ โอ้ ว่าซั่น แม่ออก มึงเลยเฮ็ดให้กูเจ็บ เพิ่นว่า <laughs> ปานนั้นก็มีเด้ ผัวมาใกล้บ่ได้ มันเท่าสูน บัดเห็นหน้าพ่อหน้าแม่ดีอกดีใจ นี่จั่งซี้ก็มี นี่เพราะฉะนั้นเนี่ย การเพิ่งเป็นเพิ่งตายกันนี่เป็นสิ่งสำคัญเด้อ ญาติโยมทั้งหลาย บ่ว่าผัว บ่ว่าเมีย บ่ว่าลูก บ่ว่าเต้า บ่ว่าพ่อ บ่ว่าแม่ บ่ว่าญาติ เฮาสิเห็นอกเห็นใจกันนะ ยามเจ็บยามป่วยนี่ล่ะ อันหนึ่ง ยามเฮาตกทุกข์ได้ยากนี่ล่ะ สรุปแล้วว่ายามตกทุกข์ได้ยาก ตกทุกข์ ทุกข์ย้อนอิหยังก็ตาม ย้อนเพราะการพลัดพรากจากของฮักของแพง พ่อตาย แม่ตาย ลูกตาย ผัวตาย หรือเฮายากจนเข็ญใจ บ่มีเงิน บ่มีทอง บ่มีข้าวสิอยู่สิกิน คันผู้ใดนั่นมีน้ำจิตน้ำใจในช่วงนี้นั่น ถึงว่าของนั่นสิบ่มาก แต่ว่าก็คือกันกับของนั่นนั่นมากมายมหาศาล เอาอีหลีว่าซั่นเถาะ คือกันกับบางคนบ่มีเงินซื้อข้าวกิน บ่มีเงินซื้อข้าวกิน ลำบากลำบนหลาย มีผู้เมตตา เอาว่าซั่น เอาไปซื้อกินซะเด้อหล่าเด้อ น้ำตาพังยาวโลดเด้ เอาให้บ่หลายดอก 10 บาท 20 บาท แต่ว่ามันน้ำใจมันมากล้นอีหลี มันซาบซึ้งในจิตในใจบ่เป็นธรรมดา เพราะฉะนั้นเงินล้านหนึ่งก็บ่สู้น้ำใจลางเทื่อ น้ำจิตน้ำใจนี่จึงเป็นสิ่งสำคัญ เพราะฉะนั้นน้ำจิตน้ำใจของผู้เป็นพ่อเป็นแม่นะ ของพ่อของแม่นั้น จึงเปี่ยมล้นในดวงใจของพ่อของแม่อีหลี ลูกๆ ทุกคนได้เพิ่งพาอาศัยอีหลี บ่ถิ่มลูกบ่ถิ่มเต้า ทุกข์ยากปากหมองลำบากลำบนส่ำใดก็ตาม บางเทื่อพ่อแม่เนี่ยบ่มีอยู่บ่มีกิน แต่ก็อดก็ทน ได้ของแซ่บๆ ยังจ่งไว้ให้ลูกให้เต้า พ่อแม่นี่กินตั้งแต่แนวมันบ่แซ่บ คันจ้ำป่นก็จ้ำน้อยๆ เอาไว้ให้ลูกคุย คันแกงปลาก็เอาไว้ให้ลูกตักกินตอนมัน ส่วนน้ำกับหยังกับผักกับหยังพ่อแม่จะพากันกิน อันนี้คือน้ำใจ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นสิ่งที่ผูกพันกับลูก ลูกถึงว่าสิชั่วส่ำหมาก็ซ่างว่าซั่นเถาะ บัดนั้นมันตกทุกข์ได้ยากมา คนบนโลกนี่บ่มีผู้ใดสิเพิ่งได้ นอกจากบิดากับมารดาสองคนเท่านั้น ปานนั้นอีหลีเด้ เพราะฉะนั้นน้ำใจนี่จึงเป็นสิ่งสำคัญ พระสงฆ์สามเณรที่จะอยู่ในพระศาสนา อยู่ในวัดวาอารามได้ ก็อาศัยน้ำจิตน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ พระสงฆ์สามเณรเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกัน และญาติโยมทั้งหลายก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อพระสงฆ์สามเณร พระสงฆ์สามเณรก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่ญาติโยม อันนี้เฮาจั่งสิอยู่นำกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนได้ นอกจากนี้แล้วบ่มีทาง สิเอาเงินให้ซื่อๆ เอาเงินให้ซื่อๆ โดยน้ำจิตน้ำใจไม่มีเลยนั่น บางคนมันบ่อยากเอาเลยเด้ บ่ว่าแต่คนนะ ถิ่มข้าวให้หมานี่ หมาตัวใดมันพอฮู้จักความคนเด้นี่ ก็ลองเบิ่งติแหละ เอากิน ว่าซั่น มันเหลียวเบิ่งหน้าเฮาพี้เด้ มันบ่ได้เต็มใจกินเด้ เฮาเอาของให้คนก็คือกัน ว่าซั่น ถึงว่าของนั่นสิดีส่ำใดก็ตาม เอา มีแต่ขอกับขอ เอาให้ 100 บาทก็ตาม มันก็บ่พอใจ บ่อิ่มใจ คันแม่นเอาให้บักหล่าเอ้ย แม่มีเท่านี้เด้อล่ะเด้อ มี 20 บาทหนึ่ง ภูมิอกภูมิใจที่ได้ลูกก็ดี เฮาให้สิ่งให้ของแก่คนมาขอทานก็คือกัน เขาเจ้ามาแผ่บุญก็ตาม บอกบุญก็ตาม ว่าซั่นเถาะ คันเฮาให้ โอ้ย มีแต่แผ่ เอาให้อยู่ แต่ว่าบ่อิ่มใจ บ่ได้เกิดความฮัก บ่ได้เกิดความแพงอิหยัง ว่าซั่นเถาะ เอาอยู่ทั้งเอา แต่ว่าข้อยก็บ่มีน้ำใจกับเจ้า หนักๆ เข้าแฮ่งโมโหอีก โกรธอีกต่างหาก แต่ว่าถึงว่าของเฮามีน้อย แต่ว่าเฮาให้ด้วยน้ำจิตน้ำใจ อันนี้ข้อยทำบุญทำทานนำเจ้าเด้อ ข้อยคันมีหลายกว่านี้ ข้อยก็สิให้หลายกว่านี้ แต่อันนี้ข้อยก็บ่มีหลายปานใด แต่ว่าข้อยก็อยากทำบุญ อยากร่วมบุญร่วมกุศลนำเจ้า คันเว้าจั่งซี้นี่ ข้าวน้อยๆ ก็ตาม เงินบาทหนึ่ง 2 บาทก็ตาม แต่มันมากด้วยน้ำจิตน้ำใจ หาค่าบ่ได้ว่าซั่นเถาะ เพราะฉะนั้นคนเฮานี่สิฮักกันแพงกัน เพราะอาศัยตัวนี้เป็นเหตุเด้ อาศัยตัวนี้เป็นปัจจัย จั่งสามารถที่อยู่นำกันได้ด้วยความฮักความแพง ด้วยความเอิบอิ่มในจิตในใจ อยู่นำกันฮอดมื้อตายได้ คันผัวกับเมียลักษณะจั่งซี้ ญาติกับญาติก็ฮักกันฮอดมื้อตาย เสี่ยวกับเสี่ยวก็ฮักกันฮอดมื้อตาย นี่คันต่างคนต่างมีน้ำใจต่อกันจั่งซี้ คันว่าบ่มีน้ำใจต่อกัน หยันหัวกันออกก็ตาม เกิดในท้องพ่อแม่เดียวกันก็ตาม แต่มันห่างไกลกันเหลือเกิน อยู่ใกล้ๆ กันก็คือห่างกัน ผัวเมียก็คือกัน คันเพิ่งพาอาศัยกันบ่ได้ ลองเบิ่งโลดนั่น สมมุติว่าผัวป่วยนี่เมียบ่เบิ่ง ทอเทื่อเดียวเท่านั้นล่ะ ใจมันจะห่างออกทันที ถึงว่าอยู่เฮือนนำกันก็ตาม กินข้าวนำกันก็ตาม แต่ว่าก็บ่ซึ้งในจิตในใจ คันเมียป่วยผัวบ่เบิ่ง ส่ำนี้แหละบ่ต้องเว้าหลายว่าซั่นเถาะ ญาติโยมทั้งหลายพิจารณาเอาเอง จริงบ่จริงก็พิจารณาเอาเอง คันเพิ่งเป็นเพิ่งป่วยกันบ่ได้ละเบิดคนนั่น อย่างพ่อแม่ป่วยจั่งซี้ คันลูกเต้าบ่มาเบิ่งนี่มันเป็นจั่งใด คันลูกเต้าป่วยพ่อแม่บ่เบิ่งมันเป็นจั่งใด เพราะฉะนั้นน้ำจิตน้ำใจนี่จึงมีค่าหลายว่าซั่นเถาะ น้ำจิตน้ำใจนี่มีค่ามหาศาล เพราะฉะนั้นก็มื้อนี้ปรารภเรื่องพระมหาวงเดือน เพื่อให้ญาติโยมทั้งหลายได้เป็นข้อคิดว่าน้ำใจนี่เป็นสิ่งที่สำคัญเด้อ เฮาอยู่นำกันนั่นบ่โดนดอก พยายามทำประโยชน์ต่อกันเกื้อกูลกัน ระหว่างสามีภรรยาก็ดี ระหว่างลูกก็ดี ระหว่างญาติๆ ก็ดี วิสสาสาปรมาญาติ ความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยอด ยอดญาติอีหลีคือความคุ้นเคย ความคุ้นเคย ความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกัน ตัวนี้แหละเป็นสิ่งที่สำคัญ จั่งขอปรารภธรรมะให้ญาติโยมทั้งหลายได้เป็นข้อคิดไว้เพียงเท่านี้ ต่อไปก็พากันตั้งจิตตั้งใจกรวดน้ำรับพรเด้อ เนื้อความวิจิตรพิสดารต่างๆ ขยายเอาเองเด้อ นั่งภาวนาก็อย่านั่งซื่อๆ หลาย <laughs> นั่งภาวนาก็อย่านั่งซื่อๆ หลายว่าซั่นเถาะ ย่างไปย่างมาก็อย่าย่างซื่อๆ หลาย นั่งก็อย่านั่งซื่อๆ นอนก็อย่านอนซื่อๆ กินก็อย่ากินซื่อๆ ว่าซั่นเถาะ อันนี้ฝากว่าเป็นข้อคิดเด้อ คันคิดบ่ออกจั่งค่อยถามเอาเด้อ คันมีโอกาสได้สิเว้ามันฟังใหม่ข้อนี้หั่น คันซั่นก็มื้ออื่นนี่มาตอบเด้อ นั่งอย่านั่งซื่อๆ นอนอย่านอนซื่อๆ เดินอย่าเดินซื่อๆ นั่น ย่างก็อย่าย่างซื่อๆ กินอย่ากินซื่อๆ ว่าซั่นเถาะ อยู่ก็อยู่ซื่อๆ เด้อ มื้ออื่นพากันมาตอบเด้ สิได้จักคะแนน ต่อไปตั้งจิตตั้งใจกรวดน้ำรับพร